สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแม่หมวยนะคะ เป็นช่องที่ชอบทำอาหารนะคะ ไม่ได้ทำอร่อยและไม่ได้ทำเก่งนะตัวเอง แต่เป็นคนที่ชอบทำชอบแบบว่าทำเมนูใหม่ๆ เปิดตามบ้านแดงได้เลยนะคะ ไม่ได้คิดค้นสูตรด้วยตัวเองนะ ก็มีทำตามที่คุณแม่สอนมาด้วย แล้วก็บ้านแดงนะคะ ส่วนสามีก็จะชื่อป๊าป๊านัทนะคะป๊าป๊านัทจะเป็นคนที่ตำส้มตำและอร่อยมากๆเลย โดยเฉพาะกับแก้มนะเขาจะทำกับแก้มอร่อยมากๆเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้เนาะเพราะว่าเขาชอบดื่มเนาะสังสรรค์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำอาหารอร่อยค่ะ อาหารในวงเล่าอะค่ะ ส่วนลูกชายชื่อน้องซันเดย์นะคะ น้องซันเดย์ก็จะเป็นเด็กที่ชอบทานเก่งเหมือนแม่นะคะ โดยเฉพาะอาหารประเภทพวกเส้นก็คือทานได้เหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ ครอบครัวของเราก็จะมีประมาณนี้จ้ะแล้วก็จะมีปู่กับย่าน้องซันเดย์อยู่ด้วยในบ้านหลังนี้นะคะ คลิปที่แม่หมวยทำลงก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันต่างๆ นานา แล้วก็เป็นอาหารนะคะ ไม่ได้มีสาระไม่ได้มีแก่นสารอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ เมื่อก่อนก่อนแต่งงานแม่หมวยทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ หุงข้าวยังไม่สุกเลยทุกคน ทอดไข่เจียวก็ไม่เป็นนะ เพราะในช่วงวัยเด็กอยู่กับคุณย่า คุณย่าก็ไม่เคยให้ทำอาหารนะคะ ย่าก็ทำให้กินตลอดนะ พอได้อยู่กับพ่อกับแม่ ยิ่งแล้วเลยเลี้ยงเหมือนคุณหนูเลยค่ะ ถึงฐานะทางบ้านจะไม่ได้ร่ำรวยแต่แม่ก็เลี้ยงแบบคุณหนูเลยค่ะ ไม่เคยให้ทำอะไรด้วยตัวเอง มันก็เลยทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเดียวเลยจ้า พอแต่งงานนะคะป๊าป๊าก็คือต้องมาฝึกใหม่หมดเลย ก็ต้องขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะคะ เป็นครูในชีวิตจริงของแม่หมวยเลยนะคะ กว่าจะหุงข้าวสุกได้ป๊าป๊าก็คือสอนหลายรอบมากเลยนะคะ แต่ตัดภาพมาปัจจุบันมาเลยจ้า เมนูอะไรแม่หมวยทำได้หมดเลยค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่หมวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า